มาวันนี้เราจะไปกันเร็วๆนะครับ เพราะว่าคลิปน่าจะยาว
คลิปนี้ นี่
เรามาจับหอยแครง
อ่า วันนี้ยังยังยังอันนี้เราจะไปหอยนางรม
หอย หอยนางรม
อ่า หอยแครงรอน้ำขึ้นก่อน
แล้วก็หอยสัง แล้วก็จะเฮ็ดกินมือนี่เป็นคลิปแบบ
นี่
relax relax
อ่า
นะครับ คลิปยาวๆไปเลยลูกนี้จวดไป
let's go
ไปเสียปุ๊
ไป
เอาไปเสียปุ๊เปิดคลิปไปแล้ว
เปิดเปิดแล้วครับไปรถ
ไปแล้วไปแล้วโอเคเปิดที่ละไป
ไปรอดว่ะไปรอดไป
โอ้โหตัวนี้ได้เลยตัวนี้ได้
โอ
โอ้ยกินเลยกินเลย
เลย
้กินเลย
กินเลยกินเลยกินเลย
เอาแล้วคุณต้องคุณ
อันนี้คือ
คืออะไรครับ
signature
กินได้ยังไงดูดิเนี่ย
เอาน้ำน้ำน้ำอยู่ไหนวะ
โอ้นะครับ
เอ้ยขนาดนั้นแล้ววะนะ
โอ้ ยผู้ใดล่ะ
อย่าว่าเด้อคนน่ะเอ้ย
เตรียมก่อยวะนะ
ยังหวาน
เพิ่มความหวานหน่อย
เรื่องของหวาน
เอาพี่ปุ๊พี่ปุ๊
ต้อง ต้องกระถินอ่อนนะครับทุกคน
ก็จะทิ้งหวานนะครับ
กระถินน่ะหวานจวบเลย
อืม
แม่นปะ
เนี่ยหวานเลยล่ะ
เข้ากันเข้ากันแห้ง
อันนี้คือหอย
หอยนางรมสดๆ
นางรม
เอาให้กินไม่ให้เลีย
โอ้ยสายเลีย
เอ้ ย
ติดเหลือง
เน้นเดียว
สายเลีย
สายเลียครับว่า
เอาก็ก็
สายเลีย
เอาข้างบนแป๊บนึงไหนกล้องที่
มันก็เปิดออกมากว้างสัน
เอ้ย
เป็นไงครับเป็นไงครับคุณพ่อครับ
ต้อง
เค็ม
ต้องไอ้นี่ใส่กระถินหวานเลยอ๋อ
อืม
ใช่ มันต้องมีกระถินมาตัด
อืม
แม่นปะ
หาเก็บกระถินหน่อยนะสาว
กระถินมีป้าแถวนี้
มันเล็กไปอะ
ไม่อร่อยต้องกินก็ยอดกระถิน
ๆแม่อะไรใช่ใช่
ต้องต้องมันหยอดหมากมาเลย
กินเฉยๆไม่อร่อย
ข้าวข้าวข้าว
หมากมาเลย ข้าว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 
กินน้ำจิ้ม
ข้าวเดียวหมด อือหือ
โอ้
โอ้
เฮ้ย
ยสบายสบายก่อนธรรมศาสตร์ดิ
บ่หวานครับ
มา
แบบว่าเปลี่ยน
นี่
แผนกเนี้ย
เราไปทุบกินตรงนู้นข้าวเดียว
ข้าวเดียวหมด
นี่บ่แม่นหอย
เราเพิ่งเปิดก็นึกว่าอยู่นี่
ไปติ๊กต็อกเลยติ๊กต็อกเลยได้คลิปไปแล้วอือทำอะไรครับเนี่ย
ก็เราวันนี้เรามาบุกบ่อกุ้ง
เป็นไงเนี่ย
ผมกำลังจกไส้อยู่ครับ
สอเกตเหรอสอเกต
กับซอเกียร
จกไส้
ไปไป
มีอีกเมนูหนึ่งครับ คืออะไรครับสิผู้ครับ
หอยสัง
หอยสังอือเดี๋ยววะ
จีหอยสังพี่น้อง
ตากล้องที่ใส่บ่เนี่ย
ถ้าคนไม่กินเหล้าเมานะ
วางแผน
สิ้นเมา
แต่ว่าอันแรกก็ให้กินอร่อยก่อนใช่ไหม
มา
กรุงเทพลองครับ นี่คือหอยสังนะครับทุกคน
นี่แกะออกมาแล้วนะ
นี่แจ๋วเลย
รสชาติแล้วคุณจะติดใจ
ใช่ไหม
อืม
แล้วคุณบอกไปงมแล้วคุณจะบอกไปงมต่อ
แสบนะกับหอยอันนั้นเนาะหอยยังหอยกระสือ
ให้ก็ซื้อก็แซ่บ
หอยกระสือแสบอื้อหือเป็นไงครับคุณทีครับ
หวานไหม
อืม
เป็นไงหวานเจี๊ยบบ่
นั่นไง หอยหวานดีๆนี่เอง
อร่อยกว่า
อ่าเป็นไงของเท
อ่า
คนละ feel
มันไม่แน่นเท่า แต่มัน
กึดๆนะ
อืม มันอร่อยกว่า
กึดๆแล้วก็หวานๆ
อืม
ชิมเลยดิ
เอาละครับ อื้อหือสมมุติคำแรกเป็นไงครับ รสชาติหอยที่หวานหอม
อย่างอร่อยเลยเนาะ เอาเอา
อร่อยใช่ไหม
เอามากุ้งกุ้งสดกันหน่อย
อ่า
อ่าเสียปุ๊กุ้งสด
กุ้งสดๆ จากบ่อนะทุกคน
นะ
ใช้น้ำปลาไง
อ๋อ อ๋อ ไม่จิ้มนี่หวะ
ยิ้มคือเก่าละ
แช่น้ำปลาก่อน
อืมกุ้งแช่น้ำปลาอืม
แช่น้ำปลาแล้ว
โอ้โหจัดจ้านมากพี่
โอ้โห
อื้อหือ
เป็นไงครับรสชาติ รสชาติที่พูดไม่ได้
หวานเจี๊ยบ
นี่ สดจัด
สดกว่านี้ก็ไม่กินในน้ำ
เจี๊ยบ
เออ
หวานเจี๊ยบนี่คือน้ำจิ้มหวานบ่
สด
อืมกุ้งหวาน
สดจริงๆนี่ไปกินในน้ำโดดลงน้ำตุ้มเลยอื้อหือเป็นไงครับกรุงเทพครับอื้อหือยำเลยนะ วันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ด้วย
อืม
บรรยากาศดีมากวันนี้อันนี้ยังกินครับนะ
ใส่เข้าไปครับ
อึกอึกซะเลยอื
ตับข้าวทุกอย่างผักขะแยงบ้านเรา
ม เป็นไงครับรสชาติ
เดี๋ยวเป่าก่อน
ไม่ได้ไม่ได้
เสียบความเผ็ด
อุ้ยมาไหนไปครับรสชาติอืม
สูแม่งบด
สมัครได้ปะ
เห็นป่า
นะครับรสชาติโอ้ขับอะไรไม่หรอกเออจวดจวดจวด
พี่ปุ๊เอามาอีก
โอ้เห็ดกิน
กูว่าอยุ่งคือบ่เสียบอะ
เห็ดกินเมื่อสามสิบปี
ลืมสู้รถ
เออเรื่องสุด
ตายตายตายเบิด
ว่าแล้ว
เบิดซับซับท่าที่มีให้จบจบย้อน
เอาเพิ่งวันนี้
แกงหมอนี่แหละ
เสียบแก้วันนี้ว่าเสียบตะแกวันนี้
ของแท้ไหมครับทีนี้
เอาเอาเอาตัวนี้ได้แบบนี้
เอาฮอนอืม
โอ้โห
ไงครับรสชาติ
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยนะ
กระโดดขึ้นมาเยอะเลยสู้รถหอดนิดเดียวโอ้ยแล้วพี่ป่นเหมือนจะคั่วเองด้วย
อุ้ย หอมพริกขั่ว
โอ้โห ไป จวดจวดจวดเอาลง เอาลง
เร็ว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 อื้อหืออื้อหืออื้อ
เฮ้ย
โดดน้ำเลยตุ้มตำตุ้มตำเลย
หือ อืมก็หมอข้างดำโดดน้ำครับผม
นี่
ต้มยำกองหมอข้าง
อืม
ตำตำเด็
ตายทางเป็นอื้อหือกุ้งแช่นะครับ
ก็เลยไม่กินเนาะ
อื้อหือทำเองกินเองข้างบ่อกันเลยทีเดียว
เจียวมันเจียว เนี่ยทำให้เมา
นาทีนี้ โอ้โห จัดจานอย่างดี เชฟจากภัตตาคารตำนานสุรินทร์นะฮะ
เจ๋ง
เลยยังไม่เจ๊งเว้ย
อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่า
เอามาอย่ามาอย่ามา
ยังไม่ยอมเจ๊งมากกว่า
อย่ามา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 แอม
อ่ะ โอ้ยขอบคุณครับ
มาเปลี่ยนถาดเลย เปลี่ยนถาดมา
อยากให้ผัวป้อนแม่
เอ้ยช็อตหาดูยากช็อตหาดูยากครับ โอ้โหช็อตนี้
เห็นด้วยครับเห็นด้วยหวานเจี๊ยบ
อื้อหือช็อตนี้นะครับอืม
หัวปวดเมียนะ
ภาพประวัติศาสตร์นะครับจารึกไว้เลย
มาเรียกที่นี่บอก
หอยเราอยู่ไหนวะ
มึงเปิดมวยมึงก็สิได้เปิดทุน
เอ้ ย
อร่อย
กระถินหน่อย
ดูสิ
ผัวกูสักกางเกงในเห็นมึงใส่อะ
เอาแล้ววันนี้เอาแล้วเอาแล้วเอาของอยู่แล้วของอยู่แล้วเปิดประอู้นี่คือหอยนางรมนะครับทุกคน
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คือหอยนางรมนะครับ ที่เพิ่งเก็บมาตะกี้นะครับ
แช่ก่อน
เอาไปตำกุ้งสด
มา
อ่ะลองซิมเบิงซิมเบิงซิมเบิงใส่ว่ามีพริกเผา
ต้องผิดไหม
ใส่เข้าไปครับ
ก๊อกก๊อก
อย่างนี้เลยนะ
พี่ฝงทำกุ้งให้ให้
อุ้ย
น้อง
ไม่เป็นไร
โอ้โห
อืมเดี๋ยวนะอันนี้ก็ตัวอะไรพี่น้อง
นี่มีด
ครับผมขอโทษนะ
เอาเลยครับ
นั่งเต็มหมดแล้ว
พี่ก็อ้อมไปไกลแท้ เออ
มาครับพี่น้องครับ ใส่ผักกระแยงกันอย่างนี้เลย
อืมโอ้โห
อืม
เป็นไงครับรสชาติอื
แต่หอยน่ะแสบเนาะหอยยังที่พี่ปุอย่าง
ม อืมหอยสังหอยสัง
เออ หนูไม่เคยกิน
อืม
เป็นไงครับ
นะหอย
หอมผักกระแยง
อร่อย
สูตรใหม่
เออ
เนาะพี่เนาะ
ต้องลอง
นี่
ต้องลองนะ
สูตรอีสานมันเท่าอีกแล้ว
แม่นบ่
อืมอีสานบวกให้
อีสานบอกใส่ใส่ผักกระแยง
ได้การเล่นบ่
อืม
วายวะ
นี่ใส่ตั้งนี่ก็เพราะว่า
นี่ก็ตัวได้ เอาอีกใส่อีก
เออ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง บ่ได้ตัว เอาอีก
อันนี้ก็ใบมิ้นท์เหมือนกัน อันนี้แต่ใบมิ้นท์อีสาน
มาดู มาดู มาดู
นี่อุ้ย
ปล
ใส่
สองตอนเลย
า
ไปแล้ว
หมอเนี่ย
นี่เลย
กาเสื่องเต็มที่กาเสื่องเต็มที่คืนนี้
คึก คึกแน่มาเนี่ย
ใส่มา
กาเต็มที่เลยนะคืนนี้
เออ ที่ไหนได้หลับ
ก็ไปรับ
เข้าห้องน้ำ
ก็ไปหลับ
นี่นะ
จังมักสั่ง
ใส่อีก
ลูกโดดน้ำ
เอ
โอ้โหลูกโดดน้ำ
อ ไอเอาตัวนี้ดับข้าว
มา ดูน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
อือหือ พี่น้อง
ยั่วชิหายเลย
โอ้ย
แตง
ลมท้อง
สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อื้อหือเป็นไงครับรสชาติ
อือหือ
หาเนี่ยไฟหวานเจี๊ยบ
อืมอืม
นี่หวานเจี๊ยบเขาท่าว่านานกันว่ะ
อืม ถ้าถ้ากินกระถินลงด้วยหวาน
มันไม่เหม็นบ่อ้าย
หืมหอมแซ่บ
มันจะหวานจัง
ใส่นี้อ่ะพี่โป้เหยียบบีบให้หน่อยอ่ะบีบเองก็ได้
อื้อหื อคือว่าบีบใส่จานจะตักใส่รถ
มาอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะ
พริกเผาพริกเผานะครับทุกคนพริกเผา
อืมมา
พริกเผานี่จะโดนไหมพริกเผา
ใส่ผักขะแยง
พริกเผาจะโดนไหมอะเข้ากันเลย
อื้อหือ
เข้ากันมาก
อืมเหลือปูอีกนะ
อ่ะ
โอ้มันเนี่ย
โอ้คือจะใหญ่แท้
เอาคำใหญ่ๆตัว จะได้คึกทั้งคู่
อ้าย
โอ้โหทันทีมึงที่ยกขึ้นแล้วก็สดลงแล้ว
อืม
เป็นไงครับรสชาติ
อร่อยเนาะ ผักขะแยงมัน
อืม
เป็นไง อืม
เอาไว้ตัวเนาะ
กินกินกระถินเข้าไปนะครับ
อร่อยค่ะ
นี่นี่ยอดกระถิน
มันบ่มีกลิ่นแล้วเนาะ
อืมมันจะหวานเจี๊ยบไง
จะดับกลิ่นคาวของอันนี้
สองสาม
เอาเวลา
อืมบ่มีแล้วก็ตัดทิ่มเลย
บ่
ในย่างสุดๆบ่
หน่วยอ่อนนะ
มันจะ อืมยอดกระถินอ่อนนะครับ ยกขึ้นสูงๆด้วยล่ะเทลงปากรอดเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกิน
ทำใส่เอามากิน เดี๋ยวพี่จะได้เอาหม้อไป
พี่อยากกินต้มปลาแล้ว
สละได้ป่ะครับ อือหือ
มันยังตอกเราไปงมหอยสังอยู่บ่
อืม
ไว้เออไงเออ ให้ลงเนี่ยนะเออไปปุ๊
ม
ให้เราลงอีกเลยนะ
เป็นไงครับลุงซับ
หา
อืมอื
อืม
ม
สุดยอด มาเร็ว ปูหรอกเฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
กับปูใคร
เสียบวะเนาะกับปูเนาะ
ปูยังไงพี่ปูเอาใส่ถ้วยไปใส่ถ้วยน่ะ
ฮะ
หูใหญ่แห้งพี่น้อง
นี่
ฮะ
ขอดูนะพี่น้องนะ
กูได้ตัวไง
โอ้
หาหนาวไม่ได้ล้างล้างมือกันเด้อ
อ่ะแกะให้เมีย
มามา
โอ้แสดงว่าปูนี้
สอนเด้อมาเจ๊
เป็นไงครับ
สมบูรณ์แบบนะครับ เท่าที่ศึกษามานะ
เป็นไงครับ
เท่าที่ได้ไปไปศึกษามา
ไปศึกษาไกลจัง ชนปูชนปู
โอ้โหนี่มันปูรัดก้าชัดๆ
อันนี้คือปูสมุทรสาครนะครับ ไม่ใช่ปู
อ้าวนั่นน่ะกินตัวหลังสามร้อยเด้อตัวหลังไม่ได้จ่ายตังค์นะสาม
เพชรบุรี
ฝรั่งอะ
ร้อยอ่ะดีนะ
เออมาที่หลัง
ผมยังไม่ได้แตะต้องอะไรเลยนะ
ฝรั่ง จิ้มจิ้มแล้วก็กิน
ผมผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ลองจิ้มแบบไม่จิ้มกัน
แซ่บ
คลิปนี้รู้สึกมึงจะออกเยอะเหลือเกิน
ใครวะ
อร่อยโอ้ยเล็บเจ้าก็ไม่ได้
แซ่บจิ้มหนาๆเลย
ผักสมหมดความ
อย่าเบรกอย่าเบรก
กินเองก็ได้วะ
มั่นใจ
ให้แบบอ่างเนาะ
อาบน้ำบ่อยอาบเปล่ามา
มาทีหลังหวังกินก่อนนี่หว่าหมอนใส่ก่อนนี่หว่า
ผมเนื้อ
หวานเจี๊ยบ
เป็นไงแซ่บไหม
แซ่บมากค่ะ
ทำนี้
เป็นไงครับคุณซับ
ไม่ต้องจิ้ม
โอ้ยไข่อยู่ใสไข่อยู่ใส
เฮ้ย อันนี้ปูเนื้อ
ปูเนื้อใช่ไหม
เอาเอาปูไข่ตัวไหนครับปูไข่
กินดูดิกินได้กินได้อือหือ
อันไหนตัวเมีย ตัวเมียนี่บอก
ฮะ
ตัวเมียแม่นครับ
กินได้กินได้
มีมีครับ
อ่ะ
หนามันหนามัน
เอา
วางไว้นั่นแหละนี่วางไว้นี่
เดี๋ยวกินมากินเนอร์เดี๋ยวจะแกะให้
โอ้ยคุณปวดขาจังวะ
กลัวแล้วยังไม่
ครับหนึ่งสองสาม
ปูปูไข่อยู่ใสไข่
เย้
ไข่อยู่ใส
เอาให้เมียกิน
อ่ะฝรั่งมีอะไร
แซ่บ
โอ้กามกับวันเบิดอยู่ มีใครเหรอ
ไม่ต้องจิ้มนะ
ไม่ต้องครับเอาคนเหนียวจำไว้คนเหนียวจำไว้คนเหนียวจำไว้
เลยนะครับ
เอาละครับเอาละครับตอนนี้อื้อหือขับรถมาแปดชั่วโมงเพื่องานนี้อื้อหือเอ้า
นี่ไหนเนี่ย
จวด
ใครไปนั่งกินได้ไหมใครไปนั่งกินได้ผมฝ่าตายด้วย
จวด เออแสบแปะตายมั้ย
แหกก็ตัวอะไร
อืมแก้วอีก
ผมก็ตัวได้
เอาแล้ว
เอาแม่ไอ้นั่งขับรถให้ก็ได้
อิ่มแล้วอิ่มแล้วบอกแล้ว
ยังใส่เหล่านั่นบ่เดี๋ยวนี้
บอบริใช้
กินดีกว่าถ้างั้น ง่ายกว่า
อืม
ยกซด ยกซด
ของแท้
เสียบเป็นยางเดา